สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สาวพิกุลก็บ่ได้มากินเด้อจ้าสาวพิกุลก็บ่ได้จะบ่ได้พาไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้สาวพิกุลจะออกมาขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เมตตารับชมคลิปของสาวพิกุลแล้วก็กดติดตามให้สาวพิกุลนำเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่สาวพิกุลดีใจมากและจ้าสาวพิกุลได้ หนึ่งพัน คน มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วเนาะค่ะ ดีใจหลายหลายพี่น้องดีใจจนเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องมากดติดตามให้หรือว่ามารับชมคลิปให้สาวพิกุลก็คงบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับบางคนมันอาจจะ บ่ บ่ได้หลายสำหรับเขาเจ้าแต่ว่า สำหรับเฮาที่ว่าหัวแต่เริ่มเฮ็ด YouTube เนาะค่ะแล้วมีคนมารับชมคลิป มีคนมากดติดตามให้ โอ้ยไม่ได้หัวใจเติบโตหลายหลายพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าคิดว่าการเฮ็ดคลิปยากแล้วเนาะค่ะ การที่จะมีคนมารับชมคลิปเฮาหรือว่ากดติดตามให้เฮา สาวพิกุลคิดว่ามันยากยิ่งกว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่เมตตาก็คงบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอให้สุผู้สุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ ติดตามชมคลิปของสาวพิกุลไปเรื่อยๆเด้อจ้าอย่าฟ้าวปล่อยอย่าฟ้าวปาสาวพิกุลเนาะค่ะฮักสาวพิกุลน้อยๆแต่ว่าฮักสาวพิกุลไปโดนๆเด้อจ้า สาวพิกุลบ่เคยคิดเด้อค่ะพี่น้องว่าสาวพิกุลจะเฮ็ด YouTube ชีวิตนี้เนาะค่ะบ่เคยคิด เห็นแต่ของมานั่งเว้าผู้เดียวอยู่หน้า กล้องหน้าโทรศัพท์เนาะค่ะ แต่พอได้เฮ็ดแล้วมีคนมาเบิ่งคลิปมีคนมาติดตามก็มีแรงใจอยากเฮ็ดทุกๆมื้อเนาะค่ะ สาวพิกุลก็ขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อจ้าที่กำลังเฮ็ด YouTube แล้วยอดผู้ติดตามยังบ่ครบอย่าอย่าท้อใจเด้อจ้าสู้ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราเนาะค่ะ สาวพิกุลก็มีนมอุ่นๆค่ะมากิน อากาศอากาศมื้อนี้อากาศดีจ้ะแต่ว่าก็เย็นๆจักหน่อยได้นมอุ่นๆก็จะมีแฮงเนาะจ้ะ เป็นหยังสาวพิกุลคืออยากเฮ็ด YouTube เพราะว่า มันเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ การอยู่เมืองนอกนี่เวลาเข้าหน้าหนาวนี่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีเวลาว่างเฮ็ดหยังดีก็เลย อยากเฮ็ด YouTube อยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ ก็เฮ็ดได้ ประมาณเกือบสองเดือนค่ะมื้ออื่นก็ครบสองเดือนเนาะค่ะ ก็มีผู้ติดตามเข้ามาเยอะแยะให้กำลังใจสาวพิกุลอุ้ยดีใจ สาวพิกุลก็เลยอยากออกมาออกคลิปนี้แหละจ้ามาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย